สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแชร์สินค้าใน Youpik Choice ให้เพื่อนหรือลูกค้าของเรา คำว่าสินค้าใน Youpik Choice คือ สินค้าที่แชร์แล้วเราได้ค่าคอมสูงนั่นเอง ให้เข้าไปในแอปพลิเคชัน Youpik กด Youpikker ปุ่มกลางด้านล่าง กดชวนเพื่อนมาเป็น Youpikker กดชวนเพื่อนเลย เลือกช่องทางในการแชร์ ตัวอย่างเราต้องการแชร์ผ่าน LINE ให้กด LINE เลือกเพื่อนหรือลูกค้าที่เราต้องการแชร์ จากนั้นให้กดแชร์มุมบนขวา จะขึ้นข้อความขึ้นมาบรรทัดล่าง ถ้าเราไม่มีการแก้ไขให้กดส่งลูกศรสีน้ำเงินขวาล่าง เสร็จเรียบร้อยสำหรับการแชร์สินค้าใน Youpik Choice ย้ำอีกครั้งนะครับ สินค้า Youpik Choice ต้องเป็นสินค้าที่มีโลโก้ ลูกศรสีขาว ชี้ไปที่คำว่า Youpik Choice เท่านั้น Youpik เป็นโซเชียลคอมเมิร์ซอันดับแอปสุดฮิต Youpik โหลดเลย โหลดได้ทั้ง Android และ iOS สแกน QR Code เพื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และสอบถามรหัสคำเชิญจากผู้ที่ส่งลิงก์ให้ท่าน เพื่อรับคูปอง 30 บาทฟรี กดติดตาม กดกระดิ่ง และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ